สวัสดีครับ Panumas ครับ XCMG ครับ by China Machine นะครับ วันนี้ผมจะพามาดูรถ บด3ล้อนะครับ ไม่ใช่ตุ๊กๆนะครับเนี่ยมันเป็นรถบดนะครับ3ล้ออย่าเข้าใจผิด ตัวรถบด3ล้อเนี่ย ตัวนี้มันก็จะเป็นคันแรกของเราเลยนะครับเนี่ย ก็จะเป็นรุ่น 3Y 15153J ตัวนี้น้ำหนักปฏิบัติการก็อยู่ที่ 15 ตันนะครับ ขับเคลื่อน 2 ล้อหลัง ล้อหน้าไม่ได้ขับเคลื่อนนะครับ ก็เหมาะกับงานบดอัดถนนเนี่ยเพราะน้ำหนักเขาเยอะครับ 15 ตัน แต่ว่าไม่ได้เป็นระบบสั่นสะเทือนนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นใช้เครื่องยนต์ของเซี่ยงไฮ้ดีเซลนะครับ 4 สูบ ระบายความร้อนด้วยน้ำ 92 กิโลวัตต์ 123 แรงม้านะครับ รถบด3ล้อเนี่ยมันก็ ใช้เฉพาะ น่าจะเฉพาะ งานนะครับที่ลูกค้าซื้อไปเนี่ยก็ น่าจะเป็นแบบเวลาบดเนี่ยมันก็จะเรียบไม่มีรอยต่อ เพราะว่า จากล้อหลังเนี่ยล้อหลังฝั่งซ้ายถึงล้อหลังฝั่งขวาเนี่ย มันยาว2เมตร20แล้วล้อหน้าเนี่ยก็อยู่ที่ประมาณ เมตรกว่าๆก็เวลาบดมาเนี่ยมันก็จะเป็นผืนเดียวกันเลย2เมตร20เนี่ยไม่มีรอยต่อ ก็จะทำให้เรียบกว่าเดิมนะครับ ก็เหมาะสำหรับงาน เกือบทุกประเภทนะครับบดอัดไม่ว่าจะเป็นพื้น ดินหินทราย คอนกรีตหรือยางมะตอย นะครับ ก็เหมาะ ตัวนี้ ก็ ใช้เกียร์เดินหน้ามีทั้งหมด5เกียร์นะครับ เกียร์เดินหน้า3เกียร์ถอยหลัง2ตัวนี้น้ำหนักปฏิบัติการก็อยู่ที่15ตัน ตัวนี้มีสเปรย์ล้อด้วยนะครับ เป็นน้ำเนี่ย ทำความสะอาดไม่ให้ยางมะตอยหรือ เศษวัสดุเนี่ยมาติด แล้วมันก็จะมีคาด คอยทำความสะอาด ล้อด้วยนะครับ ตัวนี้เป็นสเปรย์น้ำ ก็ มีอยู่1คันนะครับ ลูกค้าซื้อมาใช้งาน ตอนนี้ก็ จอดอยู่ที่ศูนย์โคราชนะครับ เดี๋ยว ก็ลูกค้าก็จะมารับไปแล้วนะครับ ก็สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติม ได้นะครับ ที่ Panumas นะครับ 0933962965 ขอบคุณครับ